สวัสดีค่ะ ไรท์เตอร์สแว็กเกิร์ล LEB หรือจะเรียกว่า ไรท์เตอร์สแว็กเกิร์ล ก็ได้นะคะ วันนี้ไลท์ก็มีนิยายสนุกๆมาแนะนำให้ทุกคนได้ไปตามอ่านกันอีกแล้วนะ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะว่านี่เป็นเพียงการแนะนำนะคะ เป็นการสปอยเล็กๆเท่านั้นไม่ได้เป็นการรีวิวนิยายแต่อย่างใดนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ นิยายที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็มีชื่อเรื่องว่า ช้างหมายจันทร์ค่ะ เขียนโดยนามปากกา KanNamstlye นะคะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็เป็นแนว โรแมนติกดราม่านะคะ เป็นพีเรียดนะ เป็นนิยายวายนะคะทุกคน น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ พีเรียด เอ้ย เพิ่งเจอพีเรียดเลยนะเนี่ย ตั้งแต่ที่แนะนำนิยายมา นี่เป็นเรื่องแรกเลย มาค่ะ มาดูเรื่องย่อกันนะคะ เรื่องย่อก็มีอยู่ว่า ช้างนะคะ เป็นนายเอกของเรื่องนะคะ เขาได้แอบรักจันค่ะ ซึ่งเป็นลูกชายของเจ้านายที่ตัวเองเนี่ยเป็นบ่าวอยู่ในเรือนนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ จันเนี่ย พระเอกนะคะ พระเอกก็ได้ยื่นข้อเสนอมาให้ช้างค่ะ ว่าให้มาเป็นคู่นอนของตัวเองค่ะ แต่ว่ามีข้อแม้นะว่าห้ามใครรู้เรื่องนี้เด็ดขาดค่ะ และข้อตกลงเนี้ยจะต้องยุติลงทันทีเลยค่ะ ถ้าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยมีคนรัก ช้างเนี่ยนายเอกของเรื่องนะคะ ก็ตอบตกลงอย่างไม่ลังเลเลยค่ะ แต่แล้วความสัมพันธ์ที่เหมือนจะเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนี้ค่ะ มันก็กินเวลานานเป็นปีเลย ลากยาวมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ ช้างเนี่ยดีใจมากค่ะ ที่จะได้อยู่กับคนที่ตัวเองรัก แต่อีกใจหนึ่งช้างก็ยังคงหวาดกลัวค่ะ ว่าจะต้องสูญเสียจันไป เพราะว่าข้อตกลงมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนเนาะ ไม่รู้ว่า นายเอกก็กลัวว่าพระเอกเขาจะไปมีใครหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นแค่ข้อตกลงสั้นๆที่ถ้าเกิดว่าใครมีคนรักก็ต้องยุติลงทันทีใช่ไหมคะ ก็เลยเป็นการเล่นกับใจมาก ก็คือเป็น Friend with Benefit ใน period นะคะ น่าอ่าน น่าอ่านนะคะ มันต้องขมขมนิดนึง มันต้องขมขมนิดนึง เพราะว่ามันเป็นอะไรนะ เป็นโรแมนติกดราม่านะคะ โรแมนติกดราม่า แสดงว่ามันก็จะต้องมีช่วงเขินๆอยู่ แล้วมันก็จะแบบว่าแซ่บเอยใดนะคะ ต้องไปติดตามเลย เอ้ย เราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้อ่าน period แต่แบบเรื่องนี้น่าไปตาม น่าไปรับมาก ถ้าใครสนใจนะคะ ตามไปอ่านเดี๋ยวไลท์ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description เหมือนเดิมนะคะ ตามไปอ่านที่ได้ <laughs> ตามไปอ่านได้ที่ Read อะไรเลยนะคะทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยนิยายสั้นๆนะคะ หากใครอยากอ่านนิยายสนุกๆก็กดติดตามไลฟ์ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดนิยายสนุกๆนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไรเตอร์ แล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะที่รัก สวัสดีค่ะ